ตัวนี้เป็นฟิล์ม POF นะครับ ตัวนี้เวลาใส่ชิ้นงานอาจจะต้องหากระดาษมาจับสบู่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อสบู่มันติดไปกับฟิล์มแล้วใส่ยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้เครื่องรีดซีลนะครับ ซีลหนีบลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เราใช้ปืนเป่าลมร้อนนะครับ ก็จะเป็นเครื่องอุโมงค์ก็สามารถเข้าอุโมงค์ได้เลยนะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็น POF นะครับ
เพราะว่าเขา คิดด้วย